ทั้งทั้งที่ในมุมของระหว่างประเทศที่ภาพที่ต้องการเนี่ยเราต้องการการเจรจาและสู่การสงบศึกถูกต้องไหมคะแต่ข้างในกับตีเรื่องข่าวสารการสร้าง fake news กันแต่ละวันนะคะหรือแม้กระทั่งมีฉากละครคุณธรรมดราม่ากัน ยืนร้องห่มร้องไห้กันแบบนี้
อืม
ขอฉันกลับบ้าน
อืม
มันจะจบได้ยังไง
สังเกตนะคุณบุ๋มภาษาที่พูดภาษาไทยหมดเลยนะ
เออ
เด็กทั้งหมดที่ดราม่าเสียงร้องไห้
อืม
การสะอื้นนั่นน่ะภาษาไทยหมดเลย
อืม
ทำไมรู้ไหม ก็นี่ไงคนไทยใจดีไงเราเป็นม้าอารีไงเราให้การศึกษาคุณเราให้สาธารณสุขคุณสาธารณสุขคุณเด็กๆเรียนหนังสือที่ประเทศไทยไม่ได้เรียนที่เขมรเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยนะประเทศไทยเราเนี่ยนะไม่ว่าจะย้อนไปเป็นศตวรรษย้อนไปอีกหลายทศวรรษก็ตามแต่ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการศึกษาก็ดีนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลนะคะปัจจัยสี่ต่างๆของประชาชนก็ดีรัฐใดรัฐนั้นจะต้องเป็นผู้ดูแล
อืม
แต่ฮุนเซนและประเทศเขมรเนี่ยผลักดันในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสาธารณสุขการรักษาพยาบาลแล้วก็การเจ็บป่วยรวมทั้งในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยผลักคนของตัวเองมาเป็นภาระประเทศไทยมากี่ปีแล้ว
อืม
เด็กที่ร้องไห้ทั้งหมดเนี่ยเหล่านี้พูดภาษาไทยชัดมาก อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่อยู่ในประเทศเขมรเนี่ยเอาหน้าดร.มริกาเอาหน้าคุณบุ๋มเนี่ยไปด่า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 เนี่ยนะเออแต่ละคนเนี่ยนะพูดภาษาไทยชัดมากทำไมไม่พูดภาษาเขมรน่ะพูดภาษาไทยชัดเพราะอะไรมาเรียนหนังสือที่ประเทศไทย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะบอกชาวโลกว่าเราให้การศึกษาเขาเราให้นะคะการรักษาสุขอนามัยสาธารณสุขเขามาตั้งแต่กี่ปีเกือบห้าสิบปีและนานกว่านั้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่เราก็ยังเจอแบบนี้และนอกจากนั้นพอยิ่งเราใจดีเรายิ่งทำตามกฎบัตรตามสนธิสัญญาทำตามระเบียบโลกแต่ปรากฏเขาเนี่ยไม่ทำตามระเบียบอะไรเลย
อืม
และเขาก็มาลุกและจนกินแผ่นดินเราและกินบ้านเรือนเราแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยชาวนาของเราต้องไปเช่าที่ตัวเองเพื่อทำนาทำมาหากินสี่สิบไร่เจ็ดสิบไร่ทำไมไม่สงสารคนไทยบ้างอะ ทำไมจะต้องให้เราเนี่ยต้องตั้งนั่งสงสารชาวเขมรที่นั่งดราม่าซึ่งป้อปดมดเท็จผิดอารยะ
นี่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 อันนี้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 ยืนร้องยืนร้องไห้นะ
เหล่านี้ทั้งหมด น้ำตาจระเข้เจ๊
เออ
น้ำตาจระเข้เนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดร้องไห้แล้วไปทำมาหากินในบ้านตัวเองนะไปแก้เนี่ยเพราะฉะนั้น
กลับบ้านไปเออ
ฮุนเซนจะต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยบ้านเรือนประชาชนใช้งบประมาณตัวเอง
ค่ะ
รัฐใดรัฐนั้นจัดสรรกันเองรัฐของเราก็ต้องดูแลประชาชนของเราเด็กของเราเยาวชนของเราการศึกษาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันน่ะเรียกร้องนะพวก
ใช่
เอ็น จี โอ ทั้งหลายไอ้พวกโลกสวยอ่ะ
อืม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 
ชอบเรียกจังเลยบอกว่าอย่านะคะอย่านะคะจะต้องให้การศึกษาการศึกษาอะไร เขาเนี่ยรัฐใครรัฐนั้น รัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศสั่งไว้รัฐใดจะต้องให้การศึกษาให้นะคะเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยกับคนในรัฐของตัวเอง
ดังนั้นดรติ่งกำลังจะบอกว่า เอ็น จี โอ ไหนออกมาเรียกร้องกรุณาไปเรียกร้องกับทางฮุนเซน
เรียกร้องกับสหประชาชาติเรียกร้องกับฮุนเซนไม่ใช่มาเรียกร้องกับรัฐบาลไทย
อ่า เออ
ลูกเขาผัวใครไปตรงนู้นผัวใครผัวมันลูกใครลูกมัน
อ่า เออโอเคอาจารย์ล่ะคะว่ายังไงว่าจากเนี้ยจุดเนี้ยควรจะดูแลกันยังไง
เออ
เออ ดรติ่งพูดถูกทุกอย่าง คือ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 ผมผมผมก็จะบอกอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยเออ
ขออภัยนะคะ
ข้าวของไทยมันไม่มียาง
อืม
กินแล้วไม่มีสำนึกในบุญคุณประเทศไทย นะเราให้ที่อยู่ให้การศึกษาให้การดูแลอุ้มชูมานะตั้งแต่ปีสองสองจนถึงวันณวันนี้ยังอยู่บนแผ่นดินไทยอยู่เลย
ค่ะ
นะแต่ว่าความสำนึกในการที่จะ ตอบแทนบุญคุณไทยไม่มีเลยนะมันผมถึงบอกว่าข้าวเราไม่มียาง
อืม ค่ะ
นะครับเลี้ยงแล้วไม่ได้เรื่องเสียข้าวสุก
มีหลายคนนะมีมีคนมีข่าวมาบอกเลยนะว่ากลุ่มเนี่ยที่มาเรียนเป็นเรียนภาษาไทยใช้ภาษาไทยเนี่ยไปทำงานเป็นสแกมเมอร์มาหลอกเงินคนไทยอีกต่างหากนะ
ถูก
เอ่อที่สำคัญนะไอ้กลุ่มที่เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยนะครับผมเห็นคลิปอยู่อันหนึ่งที่คนพวกเขาถ่ายกันเองนี่แหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ยืนเข้าแถวรับเงินก่อนมาเข้าออกม็อบ
เออ
โอ้
ม็อบรับจ้างอีเวนต์ของฮุนมานา ยายฮุนมานากับไอ้ฮุนฮุนมานากับฮุนมานี่ <laughs> จริง
มัน มัน มันมีการรับเงิน มันมีการรับเงินผมเห็นคลิปอยู่ว่ามันเข้าแถวรับเงินกันแบบอย่างกับม็อบบ้านเราอะ
ค่ะ โชคดีของเมืองไทยอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ
เออ เออ
ครับ
ทางฝั่งนั้นขยันถ่ายคลิป
ใช่
เออ
เออ
และเนี่
เออ
จริงค่ะ
ยดูดิคุณบุ๋มดูดิหลักฐาน
เนี่ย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 
มีมีการกันแสงด้วยนะมีนี่ฉากนะ
อันนี้เออกันแสงกันเนี่ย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 
เออ
อันนี้วงจรปิดของทหารไทยเราจับภาพได้ว่าเขาตระเตรียมกันยังไงค่ะ
อ่า
ไอ้รูปรูปจ่ายเงินไม่ใช่คลิปของเรานะไม่ใช่ไม่ใช่จากวงจรปิดเขาถ่ายของเขาเองแล้วเราแล้วมันแชร์ออกมาให้เราเห็นไง
คุณผู้ชม เขาถ่ายเขาเองด้วย ใช่ อืม
นะครับ
ค่ะ
คือคือวันนี้เนี่ยปัญหาของเราเนี่ยนะครับผมผมบอกได้เลยว่าเออฮุนเซนไปไม่เป็นจบไม่ได้
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าการที่เขาเสียเสียพื้นที่สู้รบนะครับคนของเขาตายจำนวนมากทั้งที่โกหกว่าตายแค่ห้าคนสิบคนแต่ตัวเลขนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคนคนในกัมพูชามันไม่เชื่อแล้วไง
อืม
นะออกมาเดินขบวนต่อต้านคัดค้านเอาศพผัวฉันมาเอาลูกฉันคืนมา
อืม
ใช่
อะไรประมาณอย่างนี้วันนี้เนี่ย ผมบอกว่าสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยเหมือนการดิ้นครั้งสุดท้าย ยิ่งมีข่าวลือว่าจะถูกโค่นอำนาจจะถูกปฏิวัติยึดอำนาจจากกลุ่มกลุ่มฝ่ายตรงข้ามจากจากสมรังสีหรือใครก็ตามเนี่ยทำให้เขายิ่งต้อง
อืม ค่ะ อืม
สู้เต็มที่
อืม
ก่อนที่จะถูกโค่นล้ม
อืม
อืมเหมือนดิ้นตายเฮือกสุดท้าย <laughs> ค่ะ
ค่ะคือคือมองในจุดนี้คิดว่าฮุนเซนจะลงยังไง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
คือ ดิฉันทราบมาว่าบ้านเมืองเขาตอนนี้นะคะ นอกจากตัวของตระกูลฮุนเนี่ยโดน freeze เงินจาก เอฟ บี ไอ อันนั้นคือคนละเรื่องกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะ
อ่า
คือเขาโดนเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาเป็นประเทศที่เป็น hub ของแก๊งสแกมเมอร์แล้วทั่ว
อืม
บริษัทหุยวัน
โลกเนี่ยนะคะมีปัญหาใช่
บริษัทหุยวัน
อ่านะ
อืม
จากนั้นเขาโดน freeze เงิน เพราะฉะนั้นเงินส่วนตัวเขาเนี่ยโดน freeze อันนี้ส่วนหนึ่งละ ส่วนอันที่สองก็คืองบประมาณแผ่นดินเขาเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนจะหมดประเทศแล้วเพราะเขาไม่มีทองสำรองเหมือนเรา
ค่ะ
ไม่มีทุนสำรองเหมือนเรา ไม่มีดอลลาร์สำรองเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเขาตกต่ำตั้งแต่ฮุนมาเน็ตขึ้นมาเป็นนายกประมาณ
อืม
สอง ปีมาเนี่ยเศรษฐกิจเขาตกต่ำมาก
อืม
และยิ่งเราปิดด่านมันสำปะหลังผักพืชผลไม้ต่างๆ ที่เขามีอยู่แค่นั้นน่ะนะคะเขาก็เอามาขายที่ประเทศไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับเศรษฐกิจเขาจะแบบมีปัญหาหนักมาก
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นณเวลานี้เท่ากับว่าเขาจะต้องมีการค้าสงครามอย่างเดียว
อืม
สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือว่าเขาค้าสงครามแล้วนะ เพราะฉะนั้นทหารต้องตั้งรับประชาชนเราเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่งกลับไปในพื้นที่ภูมิลำเนาตัวเองนะ
อืม
เพราะเขาไม่มีทางสู้เขาไม่มีทางดิ้นเขาต้องค้าสงคราม
อืมอาจารย์มองยังไงคะจุดนี้
เออผมเห็นด้วยกับดรมาริกานะคือคือวันนี้เนี่ย เอ่อถ้าเขาไม่พยายามทำอะไรเขาต้องตาย
อืม
นะเขาต้องแพ้เขาต้องตายเขาต้อง หนีหลบหนีออกนอกประเทศอย่างเดียวนะครับ วิธีการอย่างเดียวคือเล่นบทโศก
อืม
นะเล่นบทโศกบีบน้ำตาขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศ แต่ปรากฏว่าไอ้โลกล้อมไทยมันไม่ล้อมไทยมันไปล้อมเขาเข้านะพอวันนี้เนี่ยชาวโลกได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นในในพื้นที่นี้
อืม
นะครับแม้แต่มาเลเซียก็ยังพูดไม่ออกนะครับเพราะมันเห็นกับตาแล้ว
อืม
ทุกอย่างประจักษ์ชัดหมดแล้วเหลือแต่อย่างเดียวว่า เออเราจะยอมให้ ตระกูลนี้อยู่ต่อไปไหม
อืม
ต้องใช้คำพูดอย่างนี้นะ
ตระกูลเขาหรือตระกูลเราคะ
ตระกูลเดี๋ยวเดี๋ยวตระกูลเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตระกูลก่อน
เอาตระกูลเขาก่อนเอาตระกูลเขาก่อนเอาเอาเคลียร์ตระกูลเอาเอาทีละตระกูล
ทีทีเคลียร์ทีละตระกูล
เอาเอาเอาทีละอย่างก่อนเอาฝั่งนู้นก่อนนะ
ก่อน เอาฝั่งโน้นก่อน
อ่ะอ่ะ
เอาฝั่งโน้นก่อนคือคือฝั่งโน้นยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าเขาอยู่ไม่ได้ละนะครับยิ่งถ้าเขาเปิดศึกรอบใหม่นะเขายิ่งตายเร็ว
ค่ะ อืม
เขายิ่งตายเร็วเพราะว่ามันจะเป็นการพ่ายแพ้ ในสงครามครั้งที่สอง